คุณจ้างคนอื่นให้วิดพื้นแทนคุณไม่ได้ Jim rohn ปรมาจารย์ด้านการสร้างแรงบันดาลใจและการพัฒนาตัวเอง ได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่า วันนี้ถ้าหากว่าคุณต้องการผลลัพธ์ของบางอย่าง คุณจะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง เงินอาจจะซื้อหลายๆสิ่งได้ แต่เงินก็ซื้อผลลัพธ์ของบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีกล้าม คุณก็ไม่สามารถที่จะจ้างให้ใครไปยิมแทนคุณได้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะสุขภาพแข็งแรง คุณก็ไม่สามารถที่จะให้คนอื่นกินอาหารที่ดีแทนคุณได้ หรือวันนี้คุณอยากจะเป็นครูออนไลน์ที่เก่ง อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของดี อยากจะเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน คุณก็ไม่สามารถที่จะให้คนอื่นฝึกฝนทักษะเหล่านี้แทนคุณได้ ครูหรือผู้ให้ความรู้มากมายในออนไลน์ อาจจะเป็นผู้ที่ชี้นำทางให้กับคุณ แต่ไม่มีใครสามารถที่จะเดินทางไปสู่เส้นทางหรือว่าเป้าหมายของคุณ แทนคุณได้ คุณจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำมันด้วยตัวเอง วิชาความรู้ต่างๆ ก็เปรียบเสมือนกับแผนที่ที่คุณมีอยู่ในมือ แต่ถ้าหากคุณไม่นำแผนที่นั้นไปใช้ คุณไม่ได้ออกเดินทางตามแผนที่ คุณไม่ได้ทุ่มเทกำลังใจ ความพยายามการลงมือทำอย่างเต็มที่ คุณก็ไม่มีวันค่ะ ที่จะสามารถเดินทางไปสู่ความสำเร็จ หรือว่าเป้าหมายที่คุณต้องการได้เลย แต่ถ้าหากว่าคุณทุ่มเทความพยายามทุกอย่าง ที่จะลงมือทำ ที่จะพัฒนา ที่จะทำตามแผนที่ที่คุณมีอยู่ในมือ รับประกันได้เลยว่า ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับ มันจะคุ้มค่ากับการลงมือทำของคุณอย่างแน่นอน เอาละค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว ก็ตัดสินใจ และนำความรู้ที่คุณมีไปใช้ แล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับ podcast วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ